ครับสวัสดีครับครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณนะครับ พี่น้องสมาชิกเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรรม ยั่งยืนแห่งประเทศไทยจากทั่วประเทศ เก้าสิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับมาใช้ สถานที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรณมหาลัยแม่โจ้ชุมพรนะครับเป็นสถานที่ฝึกอบรมหลักสูตร หลักสูตรวิทยากร ผู้ตรวจแปลงเกษตรอินทรีย์ กลไกผู้ตรวจแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะนะไปช่วยเหลือและก็ส่งเสริมให้สมาชิกนะครับลดพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวหันมาทำระบบเกษตรกรรมยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นระบบของ เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรธรรมชาติเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์แล้วก็วนเกษตรนะครับทั้งห้าระบบเนี่ยจำเป็นจะต้องมีนักพัฒนานักส่งเสริมนะครับเพราะนั้นเนี่ยหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรสร้างทีมวิทยากรเพื่อไปจัดอบรมผู้ตรวจแปลงเกษตรอินทรีย์ในแต่ละจังหวัดซึ่งเรามีแผนที่จะจัดตั้งสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วก็มีแผนที่จะขยายพื้นที่เกษตรอินทรีย์นะครับทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านครัวเรือนหนึ่งล้านแปลงเกษตรอินทรีย์เพื่อให้บรรลุยุทธศาสตร์ชาตินะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหลักสูตรดังกล่าวนะครับก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่เรื่องของกระบวนการเรื่องของเทคนิคเรื่องของ กลยุทธ์เรื่องของเนื้อหาเรื่องเรื่องของการลงมือฝึกปฏิบัตินะซึ่งมีทั้งเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าระบบสารสนเทศเกษตรอินทรีย์ในการที่จะให้ สมาชิกนะครับมีความสามารถในการใช้สมาร์ทโฟนในการบันทึกฟาร์มทำบัญชีฟาร์มบอกเล่าเรื่องราวในฟาร์มนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้บริโภคได้มั่นใจว่านะครับผลผลิต เกษตรอินทรีย์ทั้งทั้งหมดนะครับมีมาตรฐานรับรองตามมาตรฐาน เอส ดี จี พี จี เอส โดยการรับรองแบบมีส่วนร่วมนะตามมาตรฐานที่ ไอฟอมให้ใช้ในแต่ละประเทศนะครับ ในโครงการดังกล่าวใช้เวลาทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะครับซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมานะวันแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นเป็นเรื่องของ การเขย่าทัศน์การปรับวิธีวิธีคิดสร้างการสร้างกระบวนทัศน์นะครับให้กับทีมวิทยากรนะครับเพื่อให้วิทยากรได้กลับไปไปฝึกอบรมและก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับในส่วนของแผนนะครับนะที่หลังจากนี้นะครับก็คือทีมวิทยากรเนี่ยนะครับจะต้องนะไป จัดอบรมนะฮะแต่ละจังหวัดนะครับมากน้อยก็แล้วแต่เป้าหมายในการดำเนินงานของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งในในในวันที่สองเนี่ยเราได้จัดทัพนะการดำเนินงานออกเป็นเก้าทัพนะก็จะแบ่งเป็นภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็สร้างสถาบันขึ้นมารองรับในการ รับภารกิจนะครับให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ร่วมสร้าง ประเทศไทยให้เป็นมหานครเกษตรอินทรีย์นะครับเพราะนั้นเนี่ย ทีมวิทยากรชุดนี้นะครับเป็นชุดแรกนะครับที่จะส่งลงไปในการจัดอบรมให้กับพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ สมาคมเกษตรกรรมสมาคมการค้าเกษตรกรรมยั่งยืนไทยขอบคุณสหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทยและก็สมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแต่ละจังหวัดตลอดจนบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมแต่ละจังหวัดที่ได้มาร่วมลงนามการทำธุรกิจเชื่อมโยง สินค้าอินทรีย์ระหว่างจังหวัด นะครับซึ่งในต่อไปนะครับสินค้าจากทั่วประเทศนะครับจะนำมาขายที่ตลาดตลาดอินทรีย์วิถีชุมพรที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรของเราในทุกวันเสาร์นะครับครับก็ขอขอบคุณ
ยอดครับพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนี่ถ้าอย่างนั้นเชิญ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 แนะนำตัวสักนิด มาจากสองบริษัทชื่อสองตัวอีกป่ะ
ครับผมชื่ออำนาจงามประสิทธิ์ครับ เอ่อตอนนี้ก็เกษียณมาสองปีแล้วนะครับ อ่าเคยมีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับ พวกเคมีมาก่อน แล้วก็ ทำเกี่ยวกับพืชพลังงาน ซึ่งก็เดินทางไปหลายประเทศรวมทั้งแอฟริกาด้วยซึ่งเพิ่งกลับมา ก็อยากจะนำประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยกันพัฒนา นะครับ ตัวเองไม่ได้ทำฟาร์มไม่ได้ทำธุรกิจอะไร
อืม
แต่ว่ามีใจที่จะมาช่วยครับ
สุดยอดครับพี่ตุ้ยโอเค อย่างนี้ไม่ใช่มีอย่างนี้ไม่ได้มีนาฬิกา
ผมอยากจะฝากพี่น้องไว้สักสองสไลด์นะครับในในวันที่จะจบเนี่ยนะครับเรื่องของพลังใจพลังใจนะครับก่อนที่จะมีให้คนอื่นคุณต้องสร้างให้ตัวเองก่อนให้ได้ นะครับมีงานวิจัยของผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะเห็นเรื่องนี้แต่ผมอยากหยิบยกมาวันนี้นะครับเพื่ออาจจะทบทวน สำหรับท่านที่ทราบแล้วท่านที่อาจจะยังไม่ทราบอยากจะเรียนให้ทราบว่า เรื่องของพลังใจนี่นะครับอาจจะไม่ชัดนิดหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นที่เขา ที่เขาศึกษาเรื่องผลึกของน้ำเนี่ย
เชื่อมโยงเราก็จะเกิดกระบวนการที่สามก็คือสามัคคี รู้รักสามัคคี สามัคคีก็คืออ่ะลงมือทำงั้นวันนี้ที่เป็นการสรุปครึ่งวันที่บอกว่าใครทำอะไร ใครทำอะไร ใครทำอะไร มันจะเกิดการแบ่งปันหน้าที่ เพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนเก่งมาจากทุกที่ หมายถึงเชี่ยวชาญ ไม่ได้เก่งแบบอหังการนะคะเก่งแบบทุกคนเคยมีประสบการณ์อะไรต่อมีอะไร แต่เรานำประสบการณ์ที่เราอะรบมาร้อยคุ้งน้ำของแต่ละคนเนี่ยนำมารวมกันแล้วช่วยกันทำสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น แล้วเมื่อคนไทยเราสร้างคำตอบให้เราได้ด้วยแพลตฟอร์มของพวกเรานี้ เราก็จะเป็นต้นแบบแล้วก็กระจายไปทางอาเซียน สุดท้ายก็จะไปทั้งโลก เราก็จะเป็นคำตอบของโลก ขอบพระคุณที่ให้โอกาสได้พูดค่ะ ขอบพระคุณพี่สวัยค่ะ ขอบคุณ
ต่อเกี่ยวกับสุราษฎร์ธานี ของเรานั้นมีอยู่สี่ตำบล เริ่มเป็นอำเภอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับเป็นอำเภอ รองสุดท้ายนะครับ ครับรองจากปะโต แต่ด้วยความภูมิใจที่ว่าเล็กๆแต่เราทำงานใหญ่ได้ ครับในส่วนตรงนี้ก็ต้อง ยกให้ ทีมงาน ครับทีนี้ทีมงานของพวกกระผมนั้น โดยเริ่มต้นผมเองเป็นประธานเครือข่ายรักละแม เราเริ่มต้นงานร้อนๆตั้งแต่ร้อยห้าสิบสามครับเรื่องงบโรงไฟฟ้า พอตรงนั้นมางานร้อนมันก็ ก็มาทำเรื่อง ปาล์มน้ำมัน อะไรต่ออะไรเรื่องเหล่านี้และรวมไปถึงเรื่อง สังคมต่างๆสิ่งแวดล้อมการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีกลายเป็นว่าคนตรงนี้โดยเฉพาะข้าราชการนะครับ ก็มองพวกผมว่าทำเท่าทุกเรื่อง รู้ไปแต่ทุกเรื่อง แต่ที่เรารู้เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราครับ เราทำเพื่อชุมชนของเรา ทำเพื่ออำเภอของเรา แต่การที่เราทำตรงนั้นกลายเป็นงานใหญ่ขึ้นมาครับ คุณระไหวเป็นรองประธานเครือข่าย คุณวิเวกที่มาเริ่มต้นมานั้นเป็นเลขาธิการของ เครือข่ายแล้วก็มีประธานร่วมอยู่ใน สมาพันธ์ ก็พูดง่ายๆว่าสมาพันธ์นั้นก็ เป็นหน่อเป็นแขนงของเครือข่ายจักรละแมนะครับ ครับก็การที่เราได้ทำงานใหญ่ในครั้งนี้ก็ต้องกราบขอบคุณของท่านนะครับ ผมเองนั้นรู้จักท่านตั้งแต่เริ่มต้นครับแล้วด้วยความภูมิใจนะถ้าไม่มีท่านเราคงไม่เกิดครับก็คิดว่าดีใจนะครับที่ได้ทำงานยิ่งใหญ่ครั้งนี้ขอกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สมาพันธ์การค้ายั่งยืนแห่งประเทศไทยนะครับท่านประธานสมาพันธ์ สหพันธ์นะครับเกษตรยั่งยืนนะครับท่านตัวแทนของสมาพันธ์ทุกจังหวัดนะครับวันนี้ผมเป็นรองคณบดีของมหาลัยแม่โจ้ชุมพรครับเกษตรอินทรีย์อยู่สองร้อยไร่นะครับวันนี้กำลังตรวจรับระบบน้ำอยู่นะครับอีกอีกสักพักหนึ่งนะครับพื้นที่ของเราก็น่าจะจะโชว์ได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่เพื่อเพื่อทำเกษตรนะแม่โจ้ชุมพรเราก็เป็นภาคีร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันในในการขับเคลื่อนนะครับวันนี้ผมค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรนะครับได้เห็นทุกท่านมาจากทั่วประเทศนะครับแล้วก็เราน่าจะเป็นกลไกหนึ่งนะครับที่จะขับเคลื่อนเกษตรยั่งยืนของประเทศไทยได้นะครับมหาลัยแม่โจ้ก็มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนนะครับตั้งแต่เรื่องของ Organic University นะครับตอนนี้เราอยู่ในการเป็น Green University และก็ในอนาคตนะครับแม่โจ้ก็จะกลายเป็น Eco Eco University นี่คือเป้าหมายและก็วิสัยทัศน์ของมหาลัยแม่โจ้นะครับเชียงใหม่แพร่และก็ชุมพรส่วนมหาลัยแม่โจ้ชุมพรตอนนี้เรามียุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือ Well-being at ชุมพรนะครับก็คือการสร้างสุขภาวะให้กับจังหวัดชุมพรทั้งหมดนะครับมหาลัยแม่โจ้ชุมพรก็ก็จะดูแลนะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับพี่น้องทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีหัวใจอินทรีย์และก็ร่วมกันสร้างประเทศไทยให้เป็นมหานครเกษตรอินทรีย์ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
มาชีพถูกต้องเป็นธรรมสัมมาชีพอีกสักครั้งถูกต้องเป็นธรรมสัมมาชีพ